การที่ไปเข็นกระเป๋า ถ้าผมถือว่าตำรวจท่องเที่ยวเข็นกระเป๋าให้คนแก่คนพิการคนท้อง ผมยกย่อง แต่การที่ไปเข็นกระเป๋าให้กับทนายเด็กๆซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ทำไมถึงต้องทำ เป็นแขก VIP ของทนาย และต้องเข็นกระเป๋าให้ด้วยเหรอครับ ใช่หน้าที่หรือไม่ ผมในฐานะผู้เสียภาษี ผมก็อยากจะทราบเพราะนี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคม มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับท่านอาชยน แต่นี่คือสิ่งที่ให้สังคมได้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำว่าเอ๊ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำหน้าที่มาเข็นกระเป๋า แล้วหรือ ก็จึงอยากให้ท่านได้ขอตรวจสอบข้อเท็จจริง ตามวิดีโอที่ผมมี วิดีโออยู่ที่นี่นะครับแต่จริงๆเปิดไหนก็มี นะครับพร้อมกับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สองนายได้ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เพราะใส่ชุดตำรวจนะและได้อำนวยความสะดวกกับให้นายสิทธาเช่นเดียวกับประชาชนคนอื่นหรือไม่ หากไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ การอำนวยความสะดวกของให้แก่นายสิทธาสืบเนื่องมาจากการรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชารายใด 4 ทุกครั้งที่นายสิทธาเดินทางกลับ มีการสำแดงภาษีนาฬิกากระเป๋าเพราะพบว่านายสิทธาเนี่ย นะครับตามรูปเนี่ยนะครับตามรูปเนี่ยก็เห็นอยู่ว่านะครับ เสื้อผ้าของแบรนด์เนมเต็มกระเป๋าเต็มตัวดังนั้นไอ้ของพวกนี้มันซื้อหาที่เมืองไทยได้ไหม ถ้านำเข้าจากเมืองนอกก็ได้สำแดงภาษีหรือไม่อย่างไร เรียนท่าน อาจารย์ เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่อง ไม่ใหญ่ แต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับประชาชนนะครับ ในการแบ่งแยกชนชั้น ว่าชนชั้นไหนสนิทกับผู้ใหญ่รายใด แล้วผู้ใหญ่นั้น ได้สั่งการเพราะว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ตำรวจสองนายจะกูลีกูจอมาช่วย ก็ถ้าเป็นคนท้องคนแก่คนชรานี่ไม่ว่าหรอกครับเป็นสิ่งที่มีน้ำใจแต่นี่ไม่ใช่หรอกครับเข้าแถวยกมือไหว้ช่วยเข็นกระเป๋าช่วยยกกระเป๋า แล้วผมก็ยังมีหลักฐานอื่นๆ ประกอบให้เห็น แต่ผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบค่อยๆเปิดทีเดียวไม่ค่อยได้ ขุดหลุมไว้ก่อน
ครับงั้นเดี๋ยวก็ขออนุญาต
ท่านประชุมเยอะเหรอดูแล้วเครียดอยากใจเย็นๆโอ้
มีหลายเรื่องอยู่พอดี
เอาโอเคเดี๋ยวผมจะรีบ
ครับโอเค ได้
นะจะรีบ ก็ฝากท่านไว้นะครับ
คือวันนี้ก็มาให้ความร่วมมือกับตำรวจที่เรียกมาเป็นพยานนะคะ คือมาในฐานะเป็นพยานแล้วก็ให้ข้อมูลว่าเราแบบว่าได้เกิดการเล่นจริงไหมก็คือจริงค่ะ ก็คือมายอมรับว่ามีเกิดการเล่นการพนันจริงๆอะค่ะ แล้วก็ได้ให้สำนวนไปกับตำรวจหมดแล้วนะคะ
เป็นการเล่นเว็บไซต์กี่เว็บพอจะบอกเปิดเผยได้ไหมว่าชื่อเว็บไซต์อะไรยังไง
คือเรื่องเว็บไซต์อะค่ะให้การไปกับตำรวจหมดแล้วอยู่ในสำนวนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของท่านตำรวจอีกทีหนึ่งที่จะไปขยายผลต่ออะไรเงี้ยคือให้ไปหมดแล้ว ค่ะ
เราไม่ยังไม่ขอเปิดเผยหรือยังไง
คือเป็นเรื่องของท่านตำรวจอีกทีหนึ่งจริงๆอันนี้แบบไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
เราเล่นอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านแล้วกดเล่นหรือยังไงฮะตอนนั้น
ไอ้เรื่องเล่นนะคะมันเล่นที่บ้านนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของการเล่นนะคะไม่ได้เล่นแค่แบบไม่เล่นพนันออนไลน์โดยแบบส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเล่นที่ต่างประเทศมากกว่าที่เราออกมาพูดเนี่ยคือจุดประสงค์เราคือแค่อยากจะบอกว่าตอนขณะที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นอย่างไรแล้วความเสียหายมันเกิดขึ้นเป็นยังไงอะไรอย่างงี้มากกว่าจุดประสงค์มีแค่นั้นเลยไม่ได้แบบมีการแบบชี้ชวนชี้นำหรืออะไรต่างๆคือถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นคลิปอะไรต่างๆทุกคนน่าจะเห็นว่าได้เป็นคนแบบว่าบอกกับแฟนคลับหรือว่ากับคนที่ติดตามว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับมันแล้วก็อย่าเข้าไปเล่นอย่าเข้ามาในวงการนี้อะไรแบบนี้ค่ะเป็นการแบบว่าเตือนสติแล้วก็ให้เป็นความแบบ ประสบการณ์ของเราที่เราเจอมาที่มันล้มเหลวอะค่ะให้เขาแบบได้แบบฉุกคิดอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ที่บอกไปเล่นต่างประเทศนี่คือหมายถึงไปเล่นคาสิโนต่างประเทศ
ใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นค่ะ
แต่ว่าก็มีแต่ที่เล่นออนไลน์คือเล่นในประเทศไทยอยู่บ้านกดอยู่ว่างก็เล่น
ซะส่วนใหญ่ อยู่บ้าน ใช่แค่นั้นเลยค่ะแล้วก็ไม่กี่ครั้งเนี่ยครั้งเดียว แล้วเราก็เล่าถึงตอนที่เรากดแค่นั้นว่ามันชิบหายอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ตำรวจเรามีความผิดไหมตำรวจเขาบอกว่าเรามีความผิดไหม
คือ
มีความผิดค่ะต้องรับทราบตอนนี้คือรับทราบข้อกล่าวหาคือเราคือการเล่นพนันมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่จะมีสักกี่คนที่เดินเข้าไปหาตำรวจเองว่าตัวเองเล่น
ครับ
<laughs> คือหนูเอง
ที่มึงตำรวจเขาดำเนินคดีเรายังไงเขาบอกว่าไงโทษฐาน
ตอนนี้คือหนูยังไม่ทราบค่ะแต่ว่าได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วหนูก็รับทราบค่ะ
ก็รับสารภาพ
รับสารภาพใช่
การ จ่ายค่าปรับอะไรไงไปหรือยังตอนนี้ยัง
เรื่องค่าปรับยังไม่ทราบเลยค่ะว่าต้องจ่ายอย่างไรอะไรยังไงค่ะ
จะนัดศาลอีกที
ค่ะใช่ค่ะน่าจะไปที่ศาลอีกทีหนึ่งค่ะ
และในส่วนของตำรวจวันนี้ที่มาแล้วเราสบายใจขึ้นไหมครับบอกพบตำรวจแล้ว
สบายใจอยู่แล้วคือหนูไปทำอาชีพสุจริตมากให้มันเทาแค่หน้าพอนะคะก็คือไม่มีอะไรที่ทำธุรกิจสีเทาเลยคือค่ะทุกคนน่าจะเห็นค่ะหนูทำอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นธุรกิจส่วนตัวที่เป็นขายของอะไรอย่างเงี้ยก็คือขายมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้วนะคุณ
อ่า
6 3 6
ช่วงโควิด
ช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทำอินฟลูเอนเซอร์มันซาลงก็มาขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ด่านตำรวจเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยที่รออยู่ DSI กังวลไหม
ไม่กังวลเลยค่ะไม่กังวลเลยค่ะ
ไม่ DSI เขาอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ด้วยเราไปถ่ายรูปคู่กับทางด้านของแทนไทยบ้างของน็อตกองสลากพัดบ้างอยากให้เล่าอีกทีว่ามันรูปอะไรอ่ะ
คือรูปมันเกิดขึ้นจากที่เราไปเรียนแล้วเจอกันเพิ่งเรียนเจอแบบไม่เป็นคลาสเรียนสั้นๆที่เป็นนักธุรกิจมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพิ่งไปเจอแล้วคลาสที่ไปถ่ายรูปกันมันคือเป็นคลาสเรียนจัดให้ไปเที่ยวประเทศดูไบ ซึ่งทุกคนต้องไปอยู่แล้วแล้วพอเราเที่ยวกับคุณเราไปเที่ยวมันต้องถ่ายรูปกันอยู่แล้วค่ะซึ่งใน part ของความเป็นเพื่อนใน part ของความสนุกสนานการปาร์ตี้อะไรสังสรรค์อ่ะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เราต้องถ่ายรูปกันซึ่งมันไม่ได้มีความแล้วหนูไม่มีความเกี่ยวโยงอะไรมีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงอย่างเดียวคือ หนูยืมเงินพี่น็อต300 บาทในการซื้อผ้าโพกหัวยังไม่คืนเขาวันนี้
300 บาทไม่ใช่ 300 ล้านไม่ได้มีหลักร้อยเป็นล้านไม่มีนะ
แค่นั้นเลย ไม่มีค่ะฉะนั้นคือ
ไอ้ตอนนั้นไปเรียนหลักสูตรคริปโตเคอเรนซีแล้วครับผมบอกไปเรียนหลักสูตร
เป็นใช่ไปดูงานคริปโตที่ประเทศดูไบ
คริปโต
ค่ะเป็นหลักสูตร connection เฉยๆค่ะที่แบบมีการจัดให้ปาร์ตี้รู้จักสังสรรค์กันอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเส้นเงินเรากับแทนไทยกับใครก็ไม่มีเกี่ยวไม่มีเกี่ยวไม่คืออะไร
ไม่มีเลยไม่เคยมีเรื่องเงินกันเลยค่ะอย่างมากก็คือเลี้ยงเหล้ากันค่ะ
อ๋อก็ทำธุรกิจก็ไม่มีทำร่วมกันไม่มีอะไร
ไม่มีก็เพิ่งเจอกันค่ะเพิ่งเจอกันคลาสเรียนไม่กี่เดือนเพียงแค่นี้เองค่ะ
แล้วแปลกใจไหมครับแค่รูปถ่ายของเราทำให้ดีได้ถึงต้องเรียกเราไปเลย
แปลกใจเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีการหนักใจใดๆเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ พี่ๆทุกคนนะคะที่ถ่ายรูปด้วยเขาก็สำหรับเรานะคะเขาก็ไม่ได้เลวร้ายสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
เส้นได้ในฐานะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มีคนติดตามเยอะเคยมีเว็บพนันออนไลน์มาให้เราโปรโมทให้ไหม
เคยค่ะมีตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่จนถึงณปัจจุบันยังมีแต่ว่าเราไม่เคยรับการพนันแม้แต่ครั้งเดียวหนูไม่เคยรับเลยแม้ขนาดเขาจะให้แบบว่าซื้อแบบเป็น10 ล้านแบบ3 ล้านซื้อเป็นแพ็กเกจเหมาหนูยังไม่เอาเลย แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะคือหนูเอาประสบการณ์ที่หนูผิดพลาดที่หนูแบบโอเคแบบมันไม่สามารถสอนคนอื่นได้หรอกเพราะว่าหนูผิดพลาดแล้วอ่ะหนูก็เอามาบอกคนอื่นแค่ว่าเฮ้ยหนูพลาดอย่างนี้นะอย่าทำเหมือนหนูนะแค่นั้นเองด้วยความจริงใจและเจตนาที่ดี
ตอนนี้เห็นอินฟลูคนอื่นเนี่ยก็เริ่มบางคนไปรับงานออนไลน์มาโปรโมทและเราฐานะที่เราประสบความสำเร็จ ในโซเชียลเนี้ยอยากจะเตือนสติหรือว่าอยากจะบอกอะไรคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นไหมการรับเว็บพนันมันเป็นยังไงบ้าง
คือเงินมันมาง่ายอะค่ะเงินมันง่ายมันไวดังนั้นคือความโลภเรามันมีทุกคนได้ก็ยังมีความโลภเลยถ้าได้ไม่มีความโลภได้คงไม่เข้าไปวงการการพนันแบบนี้ค่ะดังนั้นก็คือ สิ่งนี้มันเป็นเงินร้อนแล้วก็มันเป็นเงินที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า มันสกปรกอะเนาะเพราะว่าถ้ามันไม่สกปรกมันไม่ทำให้ชีวิตเราล่มจมอย่างนี้หรอกค่ะดังนั้นก็คืออยากให้ทุกคนตระหนักถึงระยะยาวอนาคตมากกว่า
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียเมื่อวันที่ 25 เมษายน ว่าสหประชาชาติหรือ UN คาดการณ์จำนวนประชากรของอินเดียอยู่ที่อย่างน้อย 1,425,775,850 คนภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งจะเป็นการแซงหน้าจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันยังนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ UN เริ่มเก็บข้อมูลประชากรโลกเมื่อปี 2493 ซึ่งจีนต้องเสียสถิติการเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ทั้งนี้กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ UNFPA เผยแพร่รายงานนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คาดการณ์ว่าอินเดียจะมีประชากร 1,428.6 ล้านคนภายในกลางปีนี้ ขณะที่จำนวนประชากรของจีนจะอยู่ที่ 425.7 ล้านคน น้อยกว่าอินเดียประมาณ 2.9 ล้านคน ตามด้วยสหรัฐอยู่ในลำดับที่ 3 ด้วยสถิติ 350 ล้านคน อันหนึ่ง UNFPA ยังไม่ได้เจาะจงในรายงานฉบับดังกล่าวว่าอินเดียจะมีจำนวนประชากรแซงหน้าจีนเมื่อใดกันแน่ ด้วยข้อกำหนดด้านข้อมูลจากทั้งอินเดียและจีน โดยอินเดียมีการสำรวจสำมะโนประชากรครั้งล่าสุดเมื่อปี 2554 แม้มีแผนจัดการสำรวจครั้งใหม่เมื่อปี 2564 แต่ต้องมีอันต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยิ่งไปกว่านั้น อัตราการขยายตัวของประชากรทั้งอินเดียและจีนมีแนวโน้มชะลอตัว โดยเฉพาะกับจีน ด้านสำนักงานสถิติแห่งชาติจีน NBS รายงานเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่าจำนวนประชากรอยู่ที่ 1,411.75 ล้านคน จนถึงสิ้นปี 2565 เมื่อเทียบกับสถิติประชากรจีนเมื่อปีที่แล้วมีจำนวน 1,412.60 ล้านคน การลดลงดังกล่าวของจำนวนประชากรของจีนถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2504
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online